สวัสดีค่ะ ข่าวกิจกรรมของโรงเรียนพลูหลวงวิทยาวัดโคกพลู วันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2568 ดิฉันชื่อเด็กหญิงกวินพรกังขอ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ค่ะ วันนี้มีข่าวกิจกรรมที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับข่าวพยากรณ์อากาศกับดิฉัน เด็กหญิงนาราแซ่วือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ค่ะ วันที่ 12 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 จังหวัดตาก มีอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส มีอุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส มีโอกาสฝนตก 60% ของพื้นที่ ใกล้จะสอบแล้วเหลือเวลาอีก 13 วัน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพและอ่านหนังสือกันเยอะๆ นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับข่าวต่อไปเป็นกิจกรรม สวดมนต์ทุกวันศุกร์ค่ะ จะน่าสนใจแค่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงทิติมาวนประยูนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นะคะ เราจะไปชมกิจกรรมการสวดมนต์ทุกๆวันศุกร์กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ก่อนอื่นเลยขอให้แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงวรัญญาบุปผา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ได้สติ สติสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ อย่างเช่น การขับรถค่ะ
ติดตามกิจกรรมสวดมนต์ได้ทุกวันศุกร์ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ยังมีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจของโรงเรียน และเว็บไซต์ของโรงเรียน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ